ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นทีมโกจีต้า10 ปี โดยที่ว่าทั้งทีมเนี่ยมีแต่โกจีต้านะครับ ซึ่งอันนี้คือหน้าตาทีมของผมที่ผมจัดมาที่มันเป็นผู้นำของโกจีต้า10 ปี เพราะว่าครั้งก่อนถ้าใครยังจำได้ก่อนเข้าครบรอบฉลอง 10 ปีเนี่ยผมก็ได้ทำทีมแนวนี้อยู่แล้วนะฮะทำทีมออกไปแนวโกจีต้าล้วนเนี่ยตอนที่ว่า 5 ปียังมี buff พิเศษอยู่เลยก่อนฉลอง 10 ปี ตอนนี้ 5 ปีหมด buff แล้ว แต่ว่าก็ต้องเอามาเล่นอยู่ดี เพราะไม่งั้นมันไม่ครบนะครับ จริงๆอ่ะ ทีมมันจะดูนอกจากจะเท่นะ จะเล่นได้โหดมากๆ หากว่า 7 ปีได้ EZA แล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดว่า 7 ปีได้ EZA เนี่ย มันจะมาใส่เป็นลูกทีมอีก 2 ตัวที่เหลือได้เลย ก็คือเอาตัวของ 5 ปีกับโกเต้าฟ้าออก แล้วก็ใส่เป็น 7 ปี ทั้ง 7 ปีก๊อตกับ 7 ปี GT นะครับ เพราะต้องบอกว่า 7 ปีทั้ง 2 คนน่ะ มันก็คือโกจิต้านั่นแหละ แต่ว่าไอตัวภาคก๊อตมันจะเป็นมาแค่ Active Skill เป็นร่างฟิวชั่นโกเต้าแต่ว่าอันเนี้ยเป็นโกเต้า4เลยไงดังนั้นถ้า 7 ปีมาเนี่ยทีมโกเต้าล้วนเนี่ยนอกจากจะโคตรเท่แล้วยังน่าจะโคตรเก่งอีกด้วยนะฮะ 7 ปี EZA ซะเปล่ามันจะไม่เก่งได้ยังไง จริงๆไหมลองปะล่ะลองปะล่ะลองให้รู้ปะล่ะ ก็จัดมาดิ ลองให้รู้ไปลองให้รู้ไปว่าต่อให้ยังไม่ได้ EZA ทีมก็ตึงขนาดไหนนะครับ นี่จัดรอไว้เลยได้ EZA ปุ๊บทีมนี้แม่งจะ perfect มากๆนะต่อให้ทีมเบโต้ดีกว่าแต่ว่าทีมโกเต้าหน้าตาแบบนี้นะถ้ามันครบเซตเมื่อไหร่เนี่ย ใช้ได้เลยฮะไอเราก็จัดทีมซะไม่ดูด่านที่กูจะมาเล่นเลยด่านที่ผมจะมาเล่นในคลิปนี้จะเป็นด่านของเลโซนฟิวเจอร์ซาก้าทางฝั่งเนื้อเรื่องโกคูนะครับซึ่งผมไม่เคยเล่นผ่านด้วยเพราะว่ายังไม่เคยเล่นสักครั้งเลยก็ไม่รู้ว่าด่านมันจะตีแรงหรือว่าเลือดเยอะขนาดไหนแต่ว่ามาแล้วฮะไป เพราะผมเชื่อว่าต่อให้เอา7ปีไป2คนเลยนะแต่ว่า เดอะแบก10ปีของเราเนี่ยจะแบกได้นะฮะเพราะรู้สึกว่าดูมาด่านก็ไม่ได้ห้ามเราหลบด้วยถ้าด่านให้เราหลบได้เนี่ยก็น่าจะพอไหวอยู่นะให้โกเต้า9ปีคอยหลบคอยอะไรก็ได้แหละ แต่ก็ต้องมาลองดูนะฮะเลือดทีม 880,000 นะเกือบแตะ 900,000 นะฮะทีมนี้ก็ถือว่าเลือดเยอะใช้ได้มา เรามาเข้า turn กันดีกว่า เดี๋ยวเปิดดูแอนิเมชันได้ไหมเพื่อความแบบบันเทิงเพื่อความเท่นะครับวันนี้เรามาเท่ฮะไม่ได้มาผ่าน แต่ก็อยากผ่านอยู่ดีนะถ้าผ่านด้วยความเท่นี้ได้มันจะสุดยอดไปเลยนะฮะโกคูแบ็กนี่ก็เป็นด่านที่ ATK บวกขึ้นครั้งละ 5% ต่อการโจมตีที่ได้รับยิ่งมันโดนเตะเยอะมันยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้น ก็ยื้อเกมนานไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันจะตีแรงก็จัดไปฮะ ต้องจำใจให้ <laughs> ก็คงต้องให้ ต้าเล่นช่องหนึ่งอะไรเนาะไม่มีใครช่องหนึ่งที่ดีแล้วจังหวะนี้ แต่ defense 600,000 เลยนะพอเรามี support จากตัวเพื่อนตัวละครเราเองเนี่ย defense ตั้งต้น 690,000 ก็เยอะนะฮะ ต่อให้มันแบบไม่ได้มีลด damage อะไรก็ตามแต่ก็เล่นได้อยู่ ไป คืออันนี้ผมนอกจากจะเล่นแบบ full team โกจิต้าเนี่ยผมก็จะใส่ buff อะไรเต็มที่เลย มีทั้งการช่วยจากตัว support mem ที่บวก ATK Defense 20% นะ มันก็อาจจะดูแบบว่าพลังดิบมันจะดูเวอร์หน่อย เพราะว่านี้ผมใส่เต็มยศเลยไง ถ้าเราไม่ได้ใส่ support mem ตรงนี้มาเนี่ยน่าจะหายไประดับหนึ่งอะเอาง่ายๆ damage อะไรอย่างเงี้ย นะอย่างตัวเพื่อนนี่ดาวลุงนะฮะเปิดมาก็ยิง 25 ล้านแล้ว ติดเบิ้ลไม้ตาเล็กก็ 18 ล้านจัดไป หวังว่าด่านจะไม่ได้ยากเกินนะ คือผมไปเล่นด่านโบจีเลนของทางฝั่งโกคูมาแล้วนะฮะ พยายามเล่นแบบไม่ใช้ตัวโต้ต้า 10 ปีอ่ะ ผมเป็นคนอินดี้ไง ผมใช้ทีมโกฮัง 10 ปีเล่นเว้ย ยังไม่ผ่าน ก็เลยแบบมาเปลี่ยนด่านบ้าง เดี๋ยวรอผ่านให้ได้ครับ เพราะผมเริ่มแบบ มันมีทางผ่านอ่ะ แต่มันลำบากแค่นั้นแหละ ไม่งั้นผมก็ว่าอยู่ทำไมเขาถึงกล้าแจกตัว 10 ปี เพราะว่าด่านเลโซนแม่งต้องมี 10 ปีสักตัวหนึ่งอ่ะ ไม่โตก็ตา จะได้ผ่านได้ง่ายขึ้นหน่อย ไม่ได้แปลว่าคุณมีโตต้าคุณจะผ่านจีเลนเลโซนได้ง่ายขนาดนั้น แต่มันก็ยังคงแบบ มันยังคงดีกว่าการที่คุณไม่มีโตต้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ด่านเลโซนจีเลนของทางฝั่งโกคูมันยากจริงฮะ บอกไว้ก่อนเผื่อใครรอดูคลิปผ่านเลโซนจีเลน mission Power Beyond ไง ผมมาพยายามจัดทีมโกฮัง 10 ปีผสม Power Beyond 5 ตัวไปเล่นอยู่ ก็ ตาย <laughs> โดนล็อกตำแหน่งฮะ หลายคนคงจะรู้ว่านั่นแหละล็อกตำแหน่งทำพิษอยู่แล้ว ไม่แปลก นะวันนี้ก็มาเล่นแค่นี้ก่อนชิวๆไปก่อนแล้วกัน หวังว่าจะชิว หวังว่าจะไม่อะไรมาก ดูจากทรงก็คงชิวแหละมั้ง นะครับเฮ้ยขอโทษที่ให้รอนะ มาแล้วชาร์จพลัง โอ้โหแอนิเมชันของตัว 7 ปีมันยังสวยมากอยู่เนาะ ต่อให้ผ่านมาแบบจนฉลอง 10 ปีแล้วตัว 7 ปียังคงดูดีโคตรๆอยู่ดีอะ ไม่ว่าจะเป็น intro หรือว่าท่าไม้ตายหรือว่า OST ทุกอย่างมันยังดีมาก ได้ EZA มานี่คือแบบ ขอดีๆนะ ตัวอื่นนี่แบบว่ากลางๆ ครึ่งๆนึงดีไม่ดีมีคนบ่นบ้างไม่บ่นบ้าง แต่ผมขอแค่ว่า 7 ปี EZA มาเนี่ย ขอให้มันเป็นทิศทางที่แบบว่าคนส่วนใหญ่พอใจอ่ะ ผมอ่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่ว่าตัวละคร EZA มาแล้วกลางๆ ไม่ได้เวอร์มาก แต่ตัว 7 ปีนี้แอบคาดหวังเยอะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังกับ 7 ปีไง ผมก็เลยอยากให้ 7 ปีมันเก่งแบบกระโดดไปเลยอะนะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วกัน เราจะย้าย 7 ปีออกไปสักคนหนึ่งนะ เราย้ายร่าง 4 ออกไป เพราะว่าการให้ 7 ปีได้อยู่ด้วยกันทั้ง2คนนี่เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะครับ จะบอกให้ turn แรกที่มันโผล่มายังมีการมารองรับไง แต่พอมันวนกลับมารอบใหม่พร้อมกันเนี่ยชิบหายไปหมดละ damage 7 ล้านนะฮะ สมแล้วล่ะกับ 7 ปี รู้เลขตัวเองดีเนี่ย 7 ปีตี 7 ล้าน นะ คือถ้าได้ EZA มันก็คงจะแบบเพิ่มความเก่งไปสักแบบ คูณ 3 คูณ 4แหละมั้ง น่าจะประมาณนั้นนะฮะ ร่างแปลงอาจจะยิงไป 40 ล้านง่ายๆ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โอเค โดนเตะเท่าไหร่เนี่ยประเด็น เราก็ตีเบิ้ลซะเยอะโดนเตะครั้งละ 50,000 มันยัง phase แรกอยู่ไงยังบอกอะไรได้ไม่มากหรอกครับ phase แรกเนี่ย Damage จะพอหรือไม่ จะพอหรือเปล่า จะพอใช่ไหม ไปครับ6.3 ล้าน ไอตัว GT มันต้องไปลิงก์กับพวกร่าง4อะเนาะถึงจะแรงเต็มที่ พอมาใส่ทีมโกจิต้าล้วนก็จะแบบว่าประมาณเนี้ย ตายเปล่าวะเนี่ย แม่ง ตายหรือเปล่า ติดเบิ้ลไม้ตาย4 ล้าน แต่มัน stack ได้เรื่อยๆนะครับ ตอนมาใหม่ๆ ตอน7 ปีนี่โคตรว้าวเลย ตี stack มีเบิ้ลการันตีอะไรอย่างเงี้ย ตัวโคตรเก่ง ตอนนี้ก็ตกไปตามอายุไขแหละไม่แปลกที่ว่ามันจะอ่อนมันจะอะไรทุกตัวละครเป็นอย่างนี้หมดนะฮะ แต่ว่าพูดถึงความสามารถดั้งเดิมมันอยู่แล้วมันก็ดีมากนะ อย่าไม้ตายนะ โอเครอดนะครับ เดี๋ยวจะเชื่อฮะ ไม่โดนไม้ตายเฉยเลย โดนอัดหน้าตายหรือเปล่าไม่รู้นะ เก็บบอลเด้งเลือดขึ้นมาก่อนนะฮะ โอเคเลือดเด้ง 75% มาตัวเพื่อน แทงให้ได้ มันเตะธรรมดาไม่เข้านะครับ แต่ไม้ตายจะเข้าเท่าไหร่ 300,000 แน่ๆ มา จัดมาดิ 480,000 แต่ก็ไม่ตาย ก็แค่นั้น ก็แค่เจ็บแต่ไม่ตาย แล้วมันยังไง เฮ้ย เอาคืนไปดิป่ะเบ Final Burst Cannon นี่ไง ท่าคุ้นแต่ว่าดูแล้วเท่ ท่านี้ ท่ามาจินเบต้าฮะ ต่อมาก็โกคูมาช่วยเบต้าแล้ว ก็จะเป็นทางเลือกให้เราสามารถเล่นได้สบายขึ้นหากว่าเรากด Active Fusion เป็นเวคูในร่างเนี้ยนะ ในร่างโกคูนะฮะ แต่ขอดูก่อนว่า หน้าตามันไหวหรือเปล่า แต่มันควรน่าใช้อ่ะ เพราะว่าแม่งไม่ใช้ไม่ได้ว่ะ ทีมันก็แบบนะ เนี่ยมันน่าใช้มากเลยอะ Active เวคูอะ แต่ว่าอีกใจหนึ่งผมก็อยากแบบนะ อีกใจหนึ่งคุณ get ป่ะผมก็อยากเห็นเกรต้า2คนตัวเพื่อนตัวเรามา buff พร้อมกันว่ามันจะแรงได้ขนาดไหนอะไรแบบนั้นก็อยากเห็นเหมือนกัน คงต้องให้โกคู stack ไปก่อนแต่ว่าผมจะไม่กด active ให้โกคู ผมจะเล่นต่อในร่างโกคูไป แล้วก็ย้ายเอา7 ปีไปด้านหลังไม่งั้นตายครับ และที่แน่ๆก็ต้อง item ด้วยแหละมั้งโดยกระทรงแล้ว ไม่ item ก็ไม่น่าจะรอดนะฮะ item ตามไปด้วยน่าจะโอเค มาเดี๋ยวกด item กันก่อนนะครับ ด่านซามัสนี่ไม่กันโดนลด defense นะกันแค่ลด damage แล้วก็ไอตัวซามัสมีโอกาสหลบได้ defense ตัว7 ปีนี่ 400,000 มีวิส1ชิ้น ก็น่าจะพอถูไถได้ขอแค่อย่าโดนไม้ตายก็พอนะจ๊ะ โดนไม้ตายกูรีใหม่นะเกม ไม่โดนหรอกตีมันแค่ช่องเดียวจะไปลงล็อกลงหวยได้ไง นะไปโอกาสหลบ 80% โกคูฮะ ก็ส่วนใหญ่จะติดนั่นแหละ ส่วนใหญ่มันจะติดแต่ใช่ว่ามันจะไม่ติดเลยเฮ้ยแต่ใช่ว่ามันจะติดทุกรอบพูดผิด ส่วนใหญ่โอกาสหลบโกคูมันก็ติดบ่อยแหละเพียงแค่ว่า มันก็ใช่ว่ามันจะติด 100% ไง มันก็มีบ้างนะฮะ บางคนเขาแบบ ผมไม่รู้อ่ะเพราะผมความเห็นผมอ่ะ ที่ผมแบบอ่ะผมมีอายุมาประมาณ20เนี่ย กูรู้สึกว่า แทบทุกเรื่องอ่ะคนมันชอบคิดแบบมันชอบคิดแต่ถึงเรื่องความซวยมากกว่าความโชคดีอะไรอย่างเงี้ย ผมเลยคิดว่าไม่แปลกที่เขาจะคิดว่าตัวมันไม่ค่อยหลบเพราะว่าอาจจะไปคิดว่ามันไม่หลบแล้วก็ไปแบบไปจำการที่มันไม่หลบหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยทั้งที่ว่าความเป็นจริงมันก็หลบบ่อยอยู่ นะฮะที่ผมเล่นน่ะมันก็โดนนะจังหวะโดนพาตายก็มีแต่สุดท้ายแล้วแม่งก็หลบเก่งกว่าอยู่ดีอ่ะมันหลบบ่อยกว่าอยู่ดีหลบบ่อยกว่าไม่หลบอยู่ดีเอางี้ดีกว่า นะฮะโอกาสก็เขียนดื้อๆ 80% นะครับ ผมคิดว่าอย่างเงี้ยผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ชอบคิดในเวที่แบบเชี่ยไม่หลบจำไปจนวันตายเลย <laughs> ซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะ มันก็ต้องจำอยู่แล้วเวลาเกิดเรื่องอะไรเลวร้ายแต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่ามันก็เป็นปกติความเป็นไปก็คือความเป็นไปแล้วฮะ มันจะเอาอะไรอีกโดนเตะเข้าไหมโอ้โหใช้วิสไปแล้วโดนเตะมา150,000นะ7 ปีดีนะกูกดกันไว้ถ้ากูไม่กันแล้วกูไปแล้ว มาฮะโกคูเพื่อน สับมา คำถามคือ active ต้าเลยก็ได้นะเพราะในเมื่อมันมีแค่3 phase ใช่ไหม phase นี้ phase ที่2นะครับ phase ต่อไปเจอกับซามัสและโรเซแล้วก็เป็น phase สุดท้าย แต่ไม่รู้ว่ามันจะถึกขนาดไหนแต่คิดว่าคงถึกไม่พอที่จะรับ damage ของเหล่าโกจิต้าทั้งหลายทั้งแหล่แล้วฮะ ผมจะฟิวชั่นเลยละกันจังหวะนี้ผมจะไม่รอแล้วนะ ไม่ไหวแล้วฮะ แปลงร่างได้หมดเลยโอ้โหโคตรเท่ทุกคน การรวมร่างของโกจิต้าภาค Z ภาคซูเปอร์และภาค GT อ่ะมันจะมีอะไรเท่กว่านี้วะ นี่ถ้าเกิดว่านี่ได้ EZA นะแม่งโคตรเท่ระเบิดไปทุกคนดูอนิเมะยาวๆฮะขออภัยต้องเสียเวลาแต่ว่าขอดูความเท่ดีกว่ามา
フュージョンするぞ、カカロット。
フュージョンしてっておめえの口から聞けるなんてよ。最高だぜ、ベジータ。フュージョン！
俺は孫悟空でもベジータでもない。俺は貴様を倒す者だ。
俺は悟空でもベジータでもない。俺は貴様を倒す者だ。
มันจะเท่ไปไหนวะนะ active ผมขอไม่นั่นแหละเราจะเล่นไปเลยแล้วกันไม่ต้องพูดมากแล้ว เดี๋ยวไม้ตายช่อง3โอ้สบายฮะ active เลยก็ดีนะ จะได้มั่นใจเลยว่าจบได้แน่ๆแหละครับถ้า active ไป แต่ผมก็อยากเก็บไว้ใช้กับ phase ท้ายแฮะเพราะว่าไม่มั่นใจว่าแบบ ไอ้ phase ท้ายมันจะถึกมากน้อยขนาดนั้นแต่ช่างแม่งแล้วกันไปเถอะ ไม่ต้องอะไรแล้วนะฮะ อย่างน้อยก็ต้า7ปีจะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงอะไรมากจะได้เพิ่ม defense ให้ต้า7ปีไปด้วย เพิ่ม defense เพิ่ม damage นะฮะ คือกด active ทีอย่างเงี้ยก็ damage ถึงใจอยู่แล้วไม่ต้องห่วงถึงใจจนจบ phase ได้อะฮะ ไปโซพนิเชอร์ทำจอ bug ไม่รู้มีใครสังเกตไหมนะไอจังหวะจอ bug ตรงเนี้ย ถ้าเราไป pause ดูดีๆอ่ะมันจะเห็นรูปเป็นหน้าโกเจต้าด้วยเว้ย ซึ่งถ้าดูความเร็วปกติดูไม่ทันแน่นอนถ้าใครอยากเห็นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับ เพราะว่าผมอยากรู้แหละผมคิดว่าน่าจะมีคนเห็นไปแล้วหรือว่ารู้ไปแล้วแต่ว่าผมรู้จากตัวเองนะผมไม่ได้ไปรู้มาจากที่ไหนนะผมแค่สงสัยว่าไอฉากจอบั๊กแม่งอ่ะ มันจะมีอะไรแบบ เป็นอะไรขึ้นมาเป็น Easter egg detail อะไรหน่อยไหมผมก็เลยไปย้อนดูแล้วก็ปรับเวลาลงให้มันช้าๆแล้วก็ไปนั่งดูสรุปแม่งมีจริงนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นภาพที่ผม cap ไปให้นะมีทั้งหน้าโกเจต้ามีทั้งไอ้นั่นเลยทั้งตัวของแขนโกเจต้าด้วยแม่งโคตรเท่ เรียกได้ว่าเท่จนเกม bug นะฮะ แล้วก็ใส่ไปอีกกับ Big Bang Attack ฮะ100เท่าโอ้โห ถ้าเป็น EZA คงจะแรงน่าดูนะดูจากทรงแล้วเนี่ย12 ล้านพระเจ้าช่วยว้าว เอาละครับผม defense 540,000ย้ายออกเลยโกเจต้า7ปีเราเอามาเท่เฉยเราไม่ได้เอามาเป็นตัวละครรู้หลัก เราเอามาเท่ไงล่ะเอามาเท่อย่างเดียวฮะ แล้วก็ให้ตัวของโกเจต้าฟ้าโชว์พลังไปครับ นี่ ตัวเพื่อนดาวลุงซะด้วยเก็บบอล5ลูกซะด้วยนะฮะ damage เท่าไหร่เนี่ย support เมมมาช่วย เอาละไป บอลลุง5ลูก57ล้านพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก Final Phase ยัดเข้าไปดิ ดอกเดียวจอดแน่ แน่จริงก็อย่าหลบล่าไม่หลบจริง มันหลบได้มันไม่หลบนะโอกาสหลบมันน่าต่ำแหละ57ล้านตายไปเลยทีนี้ ถึงคิวเราบ้างแหละฮะ ถึงคิวของทางฝั่งโกจิต้าแซดแบบล้วนๆบ้าง แปลงร่างแล้วแปลงร่างอีกมึงจะเอาเวลาไปเสียอะไรกับการแปลงร่างเยอะแยะแต่กูต้องยอมจริงเพราะแม่งเท่มากแปลงร่างกันทั้งทีมอ่ะไอ้เหี้ยมีแค่ตัวสีแดงไอ้ตัว1ปีที่แปลงร่างไม่ได้เพราะโผล่มาเป็นร่างนี้อยู่แล้ว ตัวอื่นแปลงร่างได้หมดเลยนะฮะ แปลงร่างทุกตัวครับผมไม่ต้องห่วง เน้นเท่ไว้ก่อน ค่อยว่ากัน ไม่เท่พี่ไม่คุยนะ น้องจะเก่งลองหรือเก่งไม่เก่งยังไง น้องต้องเท่ไว้ก่อนทีมนี้ จัดมา ตามด้วยโกเอต้าเขียวนะครับ เดี๋ยวกู skip ไปแล้วกัน เดี๋ยวคนดูเบื่อแล้วมึงจะดูเฮียนักหนาเนี่ยนะทำยังกับพวกกูไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ skip ไปแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็ตามด้วยโกเอต้าฟ้า active เข้าไปอีก ผมยังไม่เคยเห็นพลังของตัวต้า1ปีหลังจากมี buff จาก active ต้า10ปีนะ นี่แหละครับจะได้เห็นกันแล้ว ว่าถ้าเกิดว่าต้า10ปีมันกด active ช่วยให้1ปีมันตีแรงขึ้นเนี่ย มันจะแรงขึ้นมาขนาดไหนเนาะไม้ตายอัดหน้านะครับ ก็ โอ้ defense 1ล้านว่ะตัวละครเราเอง ผมไม่รู้ไม้ตายมันติด stun หรือ seal อะไรได้ไหม แต่ถ้ามัน stun หรือ seal ได้ มันก็ไร้ผลอยู่ดี เพราะว่าโกเอต้านั้นกัน debuff ทุกสถานะทุกชนิดเลยนะฮะ จัดไป บอลลุง4ลูก let's go เก็บบอลลุงให้ทุกคนได้ใช้ฮะ ทุกคนใน turn นี้ใช้บอลลุงกันหมด จัดไป item ไม่ต้องกดหรอก สบาย นะ มาครับ ต้า1ปีเนี่ย ยังไม่ได้ยิงอะไรบ่อยเท่าไหร่ แต่ว่าเก็บบอลลุง4ลูก เดี๋ยวมาลองดู damage นะ จริงๆ ถ้าผมยิงไปก่อนนั้นเนี่ยจะได้เห็น defense แบบจังๆของมันนะ ว่า defense มันเท่าไหร่ น่าเสียดาย พอคิดว่าน่าจะขึ้นไปหลัก3ล้าน4ล้านได้เลยอะหลังจากมีต้ามาซับ defense ให้จากการกด active เนี่ยฮะ น่าจะไปไกล โอเค ตัวละครเราเอง 44 ล้านนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ stack ATK บ่อยขนาดนั้น แต่ก็ยังแรงอยู่แหละ เก็บบอลลุง4ลูก ไป อีก 42 ล้าน คือยังไง damage โกเอต้าผมบอกเลยนะว่ามันไม่เท่าเบโต้แน่นอน เบโต้มันเป็นตัวละคร bug อ่ะ เพราะว่า damage มันมาจากการสะท้อนไง ยังไงโกเอต้าก็แรงไม่เท่าเบโต้ แต่โกเอต้ามัน support ทีมไง เป็นตัวละคร sup ให้ทั้งทีมมันเลขมันกระโดดมากขึ้น นะฮะ เล่นโต้มันก็เล่นง่ายกว่าแหละ ถ้าคุณอยากจบด่านไวๆอยากชัวร์ก็โต้คือที่1อยู่แล้ว บางคนแบบเห็นเอา damage ไปเทียบกันอ่ะ มันเทียบได้อยู่แล้วแหละตัวละคร10ปีพร้อมกันใช่ปะแต่ว่าตัวมันแบ่งเป็นคนละประเภทไง เบโต้มันหนัก damage มันหนักแบบมันใส่สุดข้ออ่ะ แต่ต้ามันเผื่อคนอื่นได้อย่างเงี้ย ถ้ามันไปเทียบกันมันก็ไม่ค่อยจะแฟร์เท่าไหร่ผมว่า สุดท้ายแล้วก็คือมันก็อยู่ด้วยกันได้เหมือนกันอ่ะ อยู่ด้วยกันก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยก็ไปด้วยกันได้ไกลเหมือนกัน ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปเปรียบเทียบกันด้วยนะครับ ไม่เข้าใจจริงๆ damage ต้า1ปี39ล้าน โอ้โห โคตรแรง แล้วตัวนี้แม่งเบิ้ลไม้ตายอย่างง่ายครับ เนี่ยเบิ้ลอีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวมีอีกหนึ่งครั้งตามมาเป็นท่าไม้ตาย แล้วก็ลุ้นอีกหนึ่งครั้งได้นะฮะ ตีไม้ตายครั้งละ40ล้านได้เลยอ่ะ39ล้านการันตีคิเนี่ย39ล้าน4รอบอ่ะ ดูดิ ความแรงของแม่งตอนนี้ต้า1ปีโคตรตึงเลย นี่แหละฮะ ถ้าเกิดว่า มีต้าเพื่อนมาซับอีกคนนึงอ่ะแม่งยิง50ล้านได้กูว่า50ล้านต่อท่าไม้ตายกูว่ามีแน่นอนถึงแน่ๆ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น ทีนี้ก็ สบายฮะด่านไม่ได้ห้ามหลบก็เข้าทางตา9ปีดิครับพี่มันตึงอยู่นะเนี่ยโอ้โห active ต้า9ปีไป เสียดายที่ damage ปกติเนาะ เพราะเราหมด buff ไปแล้ว <laughs> หมด active ไปแล้วใช้ได้แค่รอบเดียวให้ตา9ปีอยู่ช่องกลางจะได้ link Warrior God ด้วยนี่จะได้ยิง damage แรงๆหน่อย ไปครับบอลลุงต้องเผื่อให้ตัว10ปีได้ใช้ฮะ ต้องเผื่อเยอะๆหน่อยไม่งั้นขาด damage ไปไกลฮะ ปั๊บ เพราะยังไงตัวโกเยต้า10ปีเนี่ยมันก็ตีเท่าเดิมเหมือนแล้วนะ เพราะว่า active โกเยต้ามันไม่ได้นั่นเว้ย active โกเยต้าตัว10ปีมันไม่ได้ buff ให้ตัวเองนะครับที่เห็นมันยิง47ล้าน57ล้านอะไรเงี้ยก็คือมันยิงเบากว่าเพื่อนๆใน turn นะครับเพราะเพื่อนใน turn มันได้ผลซับไงแต่ว่าต้า10ปีมันไม่ได้ฮะ เคาน์เตอร์ ไปดิ งงดิแต่เคาน์เตอร์ยังไม่ได้ตีมันเคาน์เตอร์เบา ต้องโจมตีไปก่อนค่อยเคาน์เตอร์ถึงจะแรงเมื่อกี้เข้านิดเดียวเอง นะครับ เอาล่ะผมว่าจบได้ <laughs> เล่นผ่านได้ ต่อให้มีตัวละครเก่าอยู่แล้วที่แบบว่า damage ก็ไม่ดีแล้ว defense ก็น้อยแล้วแต่ว่านั่นแหละทีมมันแบกครับ ทีมที่แบบว่ามันมียั่วยุอะไรอย่างเงี้ยโกโยต้า9ปียั่วยุได้ support จากพวกต้า10ปีก็ช่วยให้ทีมเก่งขึ้น ผ่านได้ง่ายขึ้นมีตัวละครแท้งอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละ นี่ก็คือที่มาของการรวมกันเราอยู่นะครับ ต่อให้คนนึงอ่อนคนนึงแข็งแต่แม่งก็ไปด้วยกันได้นะฮะพูดถึงอะไร อ่อนและแข็งยังไงกันแน่ แต่ว่าตอนเนี้ยมีทั้งอ่อนทั้งแข็งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าอนาคตประกาศ part EX มาแล้วมันจะแข็งทั้งทีมเว้ย มันจะแข็งทั้งทีมเลยล่ะไม่ต้องห่วงมันจะไม่มีอีกแล้วกับการที่ว่าคนแข็งมาดูแลคนอ่อนนะฮะมันจะมีแต่คนแข็งอยู่กับคนแข็ง แล้วก็แข็งพร้อมกันไป53ล้านฮะตัวเพื่อน <laughs> แม่งยิงเข้าเดิมเลยเฮีย ไปดิ Final Flash เป็นคิ 100% ถึกมากนะเนี่ยด่านเนี่ย ถึกจังวะเฮ้ย ตี50ล้านเข้าไปครึ่งหลอดนึง แต่ก็มา ถึกแค่ไหนก็ผ่านได้ไม่ต้องห่วงไป อีกรอบ แล้วก็อีกรอบ <laughs> สะใจชิบหายเลยเบิ้ลการันตีไม้ตายเนี่ยโคตรสะใจเลย การันตีไม้ตายการันตีคินะครับ อีกรอบหนึ่งแต่ damage แม่งยังไงก็ damage ที่เห็นลีลาอย่างเงี้ยนะเท่าการเคาน์เตอร์เบเกโต้เลยจะบอกให้ เบเกโต้มันเลยโกงไงเทียบกับเบเกโต้คือยังไงก็ไม่มีทาง damage เท่ากันนะผมบอกงี้ดีกว่า นะฮะ ยังไงก็ damage ไม่เท่ากัน ต้องไปเทียบแบบด้านอย่างอื่นแทน มายังไง มันจะแพ้หรือไม่แพ้หรือมันจะยังไง item กันก่อนแล้วกัน7ปีอยู่ใน turn แล้วมันหวาดเสียวเหลือเกินฮะ damage มันจะไม่พอจริงเนี่ยทุกคนผมว่า <laughs> ถ้าตายนี่หายนะ กูพูดดีพูดดีมาทั้งเกมมาตายเอาอย่างนี้ฮาจัดนะเว้ยอย่านะ คุยกาต้า4ไม่ได้เก็บบอลลุงด้วยฮะลด damage ไม่มีครับผมชิบหายแล้วผมว่าตายได้นะครับเนี่ย เฮ้ยตายได้จริงว่ะ น่าให้โกจิต้า7 ปีเล่นช่อง2จะได้ตัด action ได้ โดนเตะมา2ทีแล้วด้านหลังนั่นน่ะ ไหวป่าวะ เอาละมึง มารับไม้ตายอันหน้าไปก่อนปั๊บคิวโอ้โหมันมีฮิวเลือดด้วยนี่หว่า damage ไม่พอจริงนะเนี่ย <laughs> ยังไงต้องผ่านดิวะโอ้โหมาขนาดนี้ไม่ผ่านได้ไงต้องผ่านเว้ย ไปเพื่อน35 ล้านฮะบอลลุง2ลูก ไม่แรงเท่าไหร่แล้วอันนี้ อีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิด damage จบไม่ทันเนี่ยมันยื้อนะเพราะว่าด่านมันฮิวได้ไง พอเราจบไม่ทันด่านมันก็ฮิวฮิวฮิวขึ้นมา ถ้า damage ไม่เยอะจริงนี่จบไม่ทันแม่งอาจจะฮิวจนเลือดกลับมาครึ่งหลอดครึ่งหลอดเลยก็ได้ ต้องไปให้สุดอ่ะอันเนี้ยซามัสกับโรเซ่มันยิงมันบวก damage ตัวเองด้วยนะเนี่ย เห็นแม่งเป็นรูป buff หมัดขึ้นมาอยู่ตรงสถานะของแม่งอยู่เนี่ยโดนเล่นแน่เลยวะ ชิบหายคือบอลลุงผมไม่ได้เก็บไงประเด็นถ้าผมเก็บบอลลุงเนี่ยรอดอยู่มั้งแต่กูไม่ได้เก็บบอลลุง ชิบหายแล้วมึง แต่ว่าวิสเนี่ยอาจจะช่วยเราได้ ถ้าอย่างน้อยมันโดนเตะเข้ามาดอกละ300,000ก็รอดหรอวะ เลือดเรา880,000อ่ะ โดนเตะ300,000 2ทีก็รอด ก็มาก่อน10 ล้านเนี่ยอย่างน้อยก็ยิง1ครั้งตัด action ไปฮะ สุดหล่อจะมาตายง่ายไม่ได้สุดหล่อต้องโหดโชว์ไว้ก่อนขอให้ได้โชว์ แม่งเบิ้ลธรรมดาใส่กูอีกไอ้เหี้ย1รอบด้วยแม่งเอ้ย ไม่เจ็บไม่คัน